The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามเจาะลึกจริงค่ะ มาเปิดผู้ถือหุ้นใหญ่ของโรงพยาบาลพระราม 9 ตระกูลชินวัตรค่ะ สังคมถามถ้าทักษิณหาวัคซีนได้จริง ทำไมไม่หาให้กับโรงพยาบาลตัวเอง จากกรณีที่ทางด้านของนายทักษิณชินวัตรหรือว่า TonyWoodsome ได้มีการพูดใน Clubhouse ในรายการ Care Talk หัวข้อ พังพินาศไปกันใหญ่เจ็บได้แต่ไม่จบ ล็อกดาวน์ไปทำไม ถ้าไม่ตรวจเชิงรุกโดยมีการกล่าวท่อนหนึ่งค่ะว่ารู้สึกสะเทือนใจที่ต้องรับบริจาควัคซีนทั้งที่มีโรงงานผลิต ตนสะเทือนใจนะ รับบริจาคจากที่นั่นที่นี่ อย่างญี่ปุ่นบริจาคแอสตราให้เขาเป็นประเทศที่มีน้ำใจอยู่แล้ว แต่เรามีโรงงานผลิต แม้เรารับจ้างผลิตเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปก็ตาม แต่เรารับบริจาค ตนก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องรับบริจาคมันไม่เท่ เงินกู้มาเยอะแยะทำไมไม่ซื้อวัคซีน คือวัคซีนเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันต่อสู้ เราต้องอยู่ทั้งชีวิต มันไม่หายไปไหนหรอก เราจะอยู่กับมันได้อย่างไร ถ้ารักษาแล้วก็เหมือนไข้หวัดทั่วไป ช่วงนี้วุ่นวายหน่อย แต่เราจะเอาอย่างไรกับเศรษฐกิจที่คนตายผ่อนส่ง เมื่อมีผู้ร่วมเสวนาค่ะ ได้มีการถามว่าหากโทนี่เป็นคนจัดการหาวัคซีนใช้เวลากี่วัน นายทักษิณค่ะก็กล่าวว่ามอบอำนาจให้ตนจะหาให้ มันอยู่ที่การเจรจา เราเป็นทั้งประเทศเจรจาซื้อวัคซีนไม่ได้ ไม่รู้จะทำไง ต้องเข้าใจว่าวัคซีน สมมติเอกชนไปเจรจา แต่รัฐบาลต้องรับรู้วัคซีนจึงต้องลงบัญชีไว้ทุกอย่าง ถ้ารัฐบาลไม่รู้จะทำอย่างไร ตนยินดีทำ ว่างอยู่แล้ว งานก็ไม่มีทำ พร้อมทั้งยังมีการระบุอีกด้วยว่า ตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่ โนวาแวค ตนไปคุยกับนักลงทุนสิงคโปร์ เขาบอกดีมากน่าลงทุน วันนี้เพิ่งผ่าน FDA ของอเมริกาไปเจรจาแล้วใช้ได้เลย สิงคโปร์ไปคุยตั้งแต่เริ่มเฟส 3 เริ่มทดลองกับมนุษย์แล้ว อย่างไรก็ตามก็มีหลายคนค่ะตั้งข้อสังเกตถึงกรณีของโรงพยาบาลและก็สถานพยาบาลที่มีการเปิดจองคิวการฉีดวัคซีนโควิด -19 จากฐานข้อมูลหรือว่าฐานข้อมูลกลางของกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 126 โรงพยาบาล ข้อมูลณวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เวลาประมาณ 8 นาฬิกา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงพยาบาลพระราม 9 ซึ่งทุกคนจะได้ฉีดแอสตราเซเนกาหลังจากที่มีการตรวจสอบค่ะก็พบว่าโครงสร้างผู้ถือหุ้นโรงพยาบาลพระราม 9 ระบุชื่อว่าคุณหญิงพจมานดามาพงษ์และครอบครัวซึ่งมีลูกทั้ง 3 คนก็คือ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายผ่านทองแท้ชินวัตร และนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ถือหุ้นใหญ่ที่สุดรวมประมาณ 307 ล้านหุ้นคิดเป็นสัดส่วน 0.18% โดยลูกทั้ง 3 คนถือคนละ 5 ล้านหุ้น หรือประมาณ 0.83% หลังขาย IPO คาดเหลือสัดส่วนหุ้นรวมประมาณ 39% สำหรับราคาหุ้น IPO หรือการเสนอขายหุ้นที่ออกใหม่ เพื่อจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นครั้งแรก ตัวนี้อยู่ที่ 11.60 บาทต่อหุ้น ซึ่งสูงกว่ามูลค่าตามราคาบัญชีประมาณ 4 เท่า เป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนไม่เกิน 180 ล้านหุ้น เปิดจองช่วงวันที่ 16-19 ตุลาคม 2561 ประเมินจากตัวเลขนี้ เบื้องต้นคาดว่าจะสามารถระดมทุนได้กว่า 2,000 ล้านบาท โดยในหนังสือชี้ชวนค่ะ ระบุว่าเงินที่ระดมทุนจะได้นำไปใช้ในการก่อสร้างอาคารใหม่ ปรับปรุงอาคารปัจจุบัน ก่อสร้างสถานที่พักสำหรับพนักงาน และบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงปี 2561 ถึง 2563 อย่างไรก็ตามค่ะ หลายคนสังเกตว่าที่ผ่านมาทางด้านของนายทักษิณชินวัตรได้มีการเชียร์ให้รัฐบาลนำไฟเซอร์ หรือวัคซีนตัวอื่นๆออกมาฉีดให้ประชาชน และก็มีการด้อยค่าวัคซีนที่ทางรัฐบาลหามาได้ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเหตุใดนายทักษิณไม่หาวัคซีนที่ตัวเองเชียร์มาให้กับโรงพยาบาลพระราม 9 ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในเครือของครอบครัวของตัวเองค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ